โอ้โห ชีวิตหนัก
ถึงชินสอบปันได้ไอก็ยังหักคือเก่า
จำได้อยู่ ข้าพลอยเอ้ยแต่เจ้าตายนี่นาหลายปีมาน้อง เป็นลูก
โอ้เหลือตัวศาสตร์เด้เนาะ มาบ่เกิงกันเท่าหลายเอ้ย
ห่วงทอดินทอฟ้า จนเป็นเงาโงยไปเลย เป็นอ่างอ่างเอาเอาเป็นเงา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 เป็นตมตมตรอมตรอม
โอ้ยลำสละ
กอบละทมเบิด
ไอเข้าใจว่าเจ้าคือพ่อ
จนที่สูสลบเจียงเลี้ยงปานปูจีมันจะมียังเอาจน
เอ้ยยกหาจืดเอ้ย
คันเป็นฝรั่งเนี่ยเขาว่านักเล่นไงเนี่ย
ไปยัง
หา
อ้าว
มาเฟีย
โอ้ย มันละมากันจะ
มันคนละเฟีย
เอา
อันนี้เฟียบอกคนไปบ่รอด
อย่าเออ
หาผลงานเพลงรวดพี่น้อง
ปล่อยไฟมาอะไร
มันจังเป็น
จัดมวล
ตะกี้10 เพลง20 เพลงนี่บ่มีเมื่อย
จนเขาได้ไล่ลง
ถ้าพัดเป็นโรคเก่าไม่ได้ยืนก็บ่ได้โดน
นางรอด
ก็เดี๋ยวนั้นเห็น
นี่
ฟังแน่ๆฝ่าย
ครับครับ
ไอ้เจ้าล่ำยังนะอันนั้นยังกับปานดำแม่เกินฟังอย่าง
โอ้ห้อยปานดำ
เปิดฉากบ่
ผู้เฒ่าเพิ่นอยากฟังอยู่เนี่ย
ผู้นั่งไกลๆทั้งนู้นนั่น
จะก่อน
เนาะ
เอาแค่นั้น
ฟิวหมอลำเปิดฉากเนาะ
นั่น
มันต้องมีพญาก่อนดิรายการเพลงจบแล้วหมอลำยังว่าไป
แม่คอยฟังเจ้าล่ำนะ
ซี่
ลำทำนองขอนแก่นครับ
ซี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 
ฮะ
โอ้เราเล่นเป็นยัง
นางทองไข่เลย
นั่งทองไข่
ปวดขาปวดแข้งเลยนะ
คอย
ต่างเศร้าเว้ย
เดี๋ยว คอยอยากเล่นเป็นลูกแพร่ แต่ว่าขอท่อนตอนนี้เด้อขอตอนเดียวเลย
ตอนไหน
ตอนลูกแพร่ทีมนะแม่ บอแมนมันบอกคือลูกแพร่ทีมเจ้ากระเด็นไปพูดนะแม่เอาไหมเนี่ยบอ
มันจะโกงพูด
แต่ยังเมาแล้วว่ามันบ่คือเก่า
พี่น้องเขาอยากเบิ้ง
เอาสิยายจืน
จ้าจ้า
ให้เจ้าเป็นนางเอกให้ได้เด้อ สาวทองไข่เด้อ
โอ้ย
ดีที่ไอ้กำพลอย
อย่าบอกว่าเรื่องที่นักเดียว
โอ้ยมึงจะเปลี่ยนเสียงกันที
สองเสียงสามเสียง อ่ะ
จะเป็นคำพลอย คอยเป็นท้องไข่
แมน
มือคอยเป็นท้องเปิด
เป็นอย่างต้องเปิด
ไก่เฮียกับท้องไข่
จะติง
เสียง
จืดจะติงยุ่ง
ขัดแขวมัน
มันการเห็นยังรอหูรอคอ บ่มีจันมองเลย
เสียงขับขานประสานก่อน อันนี้เป็นทำนองลำลองแบบขอนแก่น
โยมือนะพี่น้อง
เออนั่น
พี่พอได้แม่
โอ้ยแฟนเอ้ย
ไป
เสียงกีตาร์แห่แหน พองอแกงกระสอดของเสียงลำลองก็อ่อนหวาน
ไปนั่งฟังลำด้วยเนี่ย
ซุ่มผู้ฟังอยู่หน้าหาน ยิ้มมาใส่ให้แดงนุ่นขอบพระคุณเธอครับน้อมรับเอารอยยิ้ม โอ้ย
กูอยากเผาเด้
ทั้งสาวติ๋มสาวต่อยผมหมอปอยยิ้มตอบต่อฝากแม่เด้อฝากแทนช่อดอกไม้ไปคืนให้กูสุคน ให้คุณสุขลื่นล้นอายุจงยืนยาววันหน้าขาวสดใส อย่าสุมี หนอภัย ตอง สวัสดีพี่น้อง กับผมพี่นามสุวาบุตรสู้
เออ
ขอบคุณหลายๆครับเสียงปรบมือ เกิดมาจ้ามันเป็นจังไดมันละจำศาสตร์เก่าศาสตร์หลังใดบ่เศร้า
เออ
แต่ละเมื่อละเว้นเคยไปเขียวอีพออีเมพาไปหาเมียเก่า
เออ
เราก็เลยพามาเว่ารัดตัดตอดไปเลยเนาะเอามาหอดฉากที่สองเลย
ที่
กูว่าอยู่ย่ายกูเป็นพญายงเด้อ
เออ
ว่าได้ยัง
กูอยากกูเป็นมะเร็งคือเรา
ว่าเอามาหอดฉากมาหาทองไข่เลย
ชูหอดระบ่ชู
ฮะ
หอด
หอดแล้วเหรอพ่อ
แต่มาเป็นท้องไข่กันบัด
กินบ่เป็นอยู่บ่ได้ หัวใจว่างแต่น้ำสาวตั้งแต่เข้าหัวหลังมานั่งสวงเอาเลีย
เออ
เกิดเป็นสายเขาเสียสู่ศัตรูใจคือพ่อแม่
โอ้ยนอ
ตอนไหนแม่ โอ้ยจำได้บ่
ใหญ่มากเนาะบัด
แม่ใหญ่
โอ้เออไม่ใหญ่พัน
เจ้านั่นแหละเว้ย
โอ้ยหาปัญหากี่เหยื่อ
เออ
ไม่ยังละ
โอ้ยนางเอกเขานั่งอยู่พุ่น
กูละคือกูอยากไปหาไว้ไหนผู้ชายไว้ไหน
เถ่าจังไหนมาเถ่าเห่าใส่ไม่รุ่นครับแก
เอาสลอ
หัวตายหลายปีเลยเนาะ
นี่ พ่อมาหอดวางนี่เป็นตีเงสถาน
เออ
ใต้ย้อนคำสาบานอยู่เดินซ่านเฮือนนอง
ไหน
ตาเหลียวมองขวาใส่ว่าเป็นย่ายบ้านหน้ามันดาเจ้าหากบ่แมน หรือว่าแฟนบักสู่ ท้องไก่
แม่บักไอ้
หรือว่าแฟนบักไก่ท้องไก่สู่บ่จมหาบ่เหรอ
ผู้ใดมาโอนอยู่หน้าบ้าน
ผมเห็นชื่อได้ผมชื่อ
ระวังเด้อพ่อ จะเป็นพ่อไอ้เนี่ยโอ้
ฮะ
เป็นพ่อไอ้เป็นพ่อ
ใครเป็นพ่อดิ
เป็นพ่อใหญ่ยงแทนพ่อใหญ่ยง
ระวังเป็นมะเร็ง
ระวังเด้อพ่อมาเฮียนนี่ให้
ค่อยผู้รู้จักผลแล้วชมเจ้า
เอาค้อนฟาดมันพ่อ
เจ๊
ลำเลยลำเลยลำเลย
เอ๊ะ
ลำแห้งกว่านี้
หมาหมาเนี่ย
ลำแห้งกว่านี้ ค้อนฟาดเลยพ่อ
เตะหน่อย ตายวะ เดี๋ยว น้ำ
มันจะเกลียดมันจะเกลียดเสียงหมา
โอ้
เตะให้มันเลย
เป็นยังไงเสียงหมาเหมือนเดิม
ต้นฉบับเด้อ
อันขอโทษด้วยแม่ใหญ่
เอา
สวัสดีครับแม่ใหญ่
บัดดีลูกหล่ะตัวไปจังใดมาจังใดมาหาผู้ใด
อันแม่ใหญ่ครับ
ค่ะ
อันเป็นเงียบแม่ใหญ่บ้านหน้าบ่ครับนี่
เออแต่เงี้ยไม่ไงวันหน้าละจ้ะตัวมาถามหาเพื่อนที่ยังละล่ะไม่ไงวันหน้าเราตายไปได้หลายปีแล้วเด้
อีหยังก็แม่ใหญ่วันหน้าตายแล้วบ่
ตายแล้วเฮ็ดบุญแจกเขาหาหลายรอบแล้ว
เอามันว่า
โอ้ยเกิดดีถึงสุขเด้อแม่ใหญ่เด้อ
เอา บางคนหูจักกันแต่ให้ตัวเป็นผู้ใดตัวมาถามหาไม่ไงวันหน้าน่ะ
เอาผมกับคนมาดีล่ะครับ
คนบ้านเนี่ย
อันแม่ใหญ่
คือว่าจังใด
ฮู้จักกัน ผู้ซื้อว่าท้องไข่บ่ครับ
ไม่ยังล่ะ
ท้องไข่ครับ
เขาไม่ได้ถามหาอันเฮยเด้
โอ้แม่ใหญ่
พี่น้องโอ้ย
เนี่ย
10 ปี 20 ปีกับบ่มีผู้ใดมาถามหาซื้อใคร
เออ
จักผู้ใดจักมาถามหาไม่ไง อ้วนจักไม่ไงท้องไข่
มึงยัง
เบิดเพื่อนละนี่ละแม่นี่ละซื้อท้องไข่นั่น
ผู้ใดก่อน
นี่ละท้องไข่ละเบิดตนเบิดโตตั้งแต่ปวดตีนจนหอดเส้นผมเนี่ย
นี่บอกท้องไข่
ท้องไข่ค่ะ
เท้าอุ้ย เท้า เท้า
อ้าวหมอนี่แหม่โอ๊ยจะไหนจะมาถามคุณ
โอ้ยฟ้าผ้าเรียกไม่น่าสูง
ไล่บนมันบอกเป็นจังเสีย
โตแม่นผู้ใดจะมาว่าเอิญ
เออ
จะมาว่าเถ่าเถ่าเด็กน้อยยังจะมาทะลึ่งแท้
เอากะไอ้คำพ้อยได้จำอะไรบ่
ลืมฟื้นความหลัง
ไอ้คำพ้อย
บอกไม่รู้
ไอ้คำพ้อย
กูกระตื้นพ่อกู
ขโมยดิ เอาแม่นี่ดีบ่
แม่นอีหลี
โอ้ยอย่ามาหาบ่ตัวเด้ขโมยเขาตายจากแม่เนี่ยไปตะโดนแล้วจะเป็นปอบแรกมาจริงปะนั่น
เอาตายแล้วก็เกิดไม่ก็ได้ตัว
เกิดชาติใหม่อีก
เกิดสัตว์ไปรอก็เก่า
มันต้องพิสูจน์
ฮะ
ต้องพิสูจน์
เอาว่าแม่นแท้วะ
ขั้นสิแม่นใหม่เขาค่อยมาเกิดแท้อีหลีแต่ก่อนกี้ท้องไข่เคยสาบานเคยเบาให้สัญญากันไว้ว่า ผู้ใดเกิดก่อนผู้ใดเกิดรุ่นตอนท้องไข่ มาอ่อนวอนมาเว้ามาจ่าข้าพ่อยตายไม่ไงเอาปูนแดงก้านฟาตีนไว้
นี่
พิสูจน์ก็พิสูจน์ตัว ไอ้ก็ได้ว่าได้
เบาหวานแตกเบาหวานแตก
จะตีแห้งหลายดอกแห้งรีบ
เอาพิสูจน์ก็พิสูจน์เอาพิสูจน์กันแล้วเนาะไหน
จำได้ว่าตอนนั้น
จำได้ว่าตอนนั้น
ไอ้คำพ้อย
มันก็จำแม่นเด้อ กูจักจะจำได้บ่ได้
ตอนไหน
ตอนไอ้คำพ้อยตาย ท้องไข่ได้เอาปูนแดงการปตีนไว้
โอ้นั่น
ขันเจ้านี้ห้อยปูนแดงอยู่กันอยู่ปัดตีนจังสิแมนคำพ้อยแต่ว่าขันบ่มีหนีไกลๆนะฮะ
รู้นะฮะปะนะ
จำได้ว่าการไว้ทางซ้าย
ใช่
เออใส่ข้างซ้าย
พิสูจน์ดู
นี่ดิ
ใส่ซ้าย
ใส่
ใส่ข้างไหน
ใส่กลางขัว หยอกซื่อๆดอกที่รัก
เอา ใส่ ใส่ใส่ทั้งไหน
นี่ใส่กลางขัว
ใส่ข้างขวาอันนี้ขวาข้างซ้าย
โอ้เอา
เอามาพิสูจน์เด้อคันบ่มีห้อยคันบ่มีห้อยปูนแดงอะไรเจ้าหนีไกลๆ
นะ
อยู่ท้องถอน
ยังงัดแค่ไปในขาโขงอยู่
จักมันจะหักหรอก
พิสูจน์ฮอดยิ่งกูเลย
เหยียบขี่ม้ามาพอดีเลย
นั่น
เมียนี่หลี
ฮะ
เมียนี่หลีลบกับบ่เอา
นั่น
ไอ้กำพร้อย ไอ้กำพร้อยมาเกิดที่ไปอีหลีเดียว
ไปเสียอายบ่ล่ะ
โย
ตรงๆครับ
โอ้โห ชีวิตหนัก
ถึงสิ้นเสาบันไดอายก็ยังหักคือเก่า
จำได้หรือเปล่า กำพร้อยเอ้ยแต่เจ้าตายนี่นาหลายปีมาน้อง เป็นลูก
โอ้เหลือตัวศาสตร์นี่เนาะ มาบ่เกินกันเท่านั้นหล่ะเอ้ย
ห่วงทอดินทอฟ้า จนเป็นเงาโงนไปเลย
โอ้ต้องครับ
เป็นอ่างอ่างเอาเอาเป็นเงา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 เป็นตมตมตรอมตรอม
โอ้ยลำสละ
กอบละทมเบิด
อายเข้าใจว่าตกคือพ่อ
จนที่เสียวสลบเกียงเลี้ยงปานปูจีมันจะมียังเอาจนเขาบ่อยากกิน
โอ้ยเหลือตัวศาสตร์เด้เนาะ
เมียนอยู่ก่อยก็บ่กินน้ำเขามือ
กินบ่ได้
เป็นหยัง
เจ้าของเฮ็ดเองบ่ให้ บ่กล้ากิน
กำลังสิซึ่ง มันคิดหาก่อนลำ
โอ้ยมันเกิดสัตว์นี้แล้ว มาเห็นท้องไข่เขาปณีสิรับได้หรือบ่ไอ้คำพลอย
เท่าปานไหนอายกับศิลาตัว
น้ำตากูออกอีหลี
คนเฮามันหักมันยังจุดหอดความเก่าบ่
กูคิดว่าจะอยู่เสียงอีสานแล้วกัน
แต่พัดเป็นว่าหวานใจ ใจน้อย
ครับ
หักก็หักกันได้อยู่หรอกแต่ว่า
เออ
คำพลอยต้องบวชซะก่อนเด้
ฮะ
เอา
ต้องบวชซะก่อนถ้าใครที่เป็น แม่ออกคำ
บวชไว้คือบวชในท่านในวัดนี่บอก
เออ บวชโลด ก่อนแต่ว่าที่ตกดินต้องบวช
ได้ครับ บวชกับบวชต้อง
เดี๋ยว ถ้าใครสิเป็นแม่ออกคำให้เด้อจะไปบอกพี่บอกน้อง
เออ
หามือบวชให้ครับไอ้คำพลอย
ครับ
จ้าจ้าคำพลอย
จ้ะ ขันบวชมันต้องตั้งกองบวช
ตั้งกองบวช
พี่กองบวชเขาแดนเซอร์มาตั้งวงดนตรีมา
ลาละ มา
นี่เดี๋ยว
ฮะ
คอยแล้วเห็น
ไม่ใช่ละบัด
นี่
ใช่
หาตั้งโดนคอยกองก็เห็น
เออ
นี่
ยังไก่ง่วงบ่
หลา ตอนนี้
เออ
พ่อจะหูทราบเรื่องไรเรื่องมันเปลี่ยนไป
เออ
หัวใจเบาจนสิจิ๋วสักกะสิวจนเสลง เกือบเป็นลมฟังเขาเว่า ว่าเมียเราไปเป็นอื่น
พอข่อยก็มีอารมณ์ลำด้วย
โอ้ยใหญ่หนายานให้สะอื่นโถโถน้องมาเกาสี
ว่า
หูแจ๊กี้ข่อยว่าเสียคำไผ่ปากกับใจว่าตรงกันแต่ว่ามันรถเป็นให้
นั่น
สั่งว่าไอ้สาวบ้านสาวเมืองเขาสิซาโอ้ยหนีผัวมา30 มือไปเอาซ่อนผู้อื่นสอง มาเงินใจอีน้องพ้องรักบ่ท่านโดนหรือนางทนบ่มีไหวเพราะเงินใจไม่ยิงเด้ อกสิเพฟังมาหรือว่านางกันอึดอยากบ่กุมปากกุมท้องสันบ่น้องจังคอยหนี
โอ้
หูจังซี่สิพาหมูไปลงส่ง
โอ้
เอาให้มันตายคืนจังสิสมกับความแค้น
บุ้ย
แต่ว่าแฟนของบักอาย ผัวบ่ท่านได้ตาย มันสนีไปเอา ไหม
จะได้ตนชีวิตเราเนาะ
เบิ่งหน้าเนี่ยบ่เป็นแต่เขาอยู่นำ
บ่เป็นแต่เขาอยู่นำ
โอ้ย
เดี๋ยวไปว่ามันหั่งผึ่ง
นี่
หน้าจะได้ไม่ใหญ่กับดอกกระเดีย
โอ้ยเรื่องของเขามันเย้าใหญ่ขั้นได้กินลืมฮอดบ้านจนเขาอื่นอีเมียเซิง
เนี่ย ฟ้าครับ
ขั้นเป็นกองกับเป็นกองเปิง
อุ้ยคำลำ
แล้วแต่ไผสีตี ขั้นเป็นหวีก็เป็นหวีกลางสูงขั้นเป็นทางกับเป็นทางคนห้อมเหยียบขี้ตมจนจืน
นั่นแล้ว
ทั้งเสียใจทั้งอยากให้ เป็นไผ่น้อ สิมาดาบหัวใจ โต
ไปน้อง
โอ้ยจากมันกำยังน้อได้มาขอใกล้เกี่ยวหลดเลี้ยวโว้แค่เหลียงเดียว
ว่า
เมียหรีเชียวออกจากบ้าน
มือรีวะนะ คือลำไทยเนี่ย
ว่ามันยังเรื่องคือหอนเนี่ยอะไรเลย
เมียหรีเขียวออกจากบ้าน เล่นละบอยหัวน้ำสั่งว่าดำเทนอใจสั่งจังไรเทนอคน
เออ
อ๋อ
ดำหดโนนหน้าใต้
เออ
ดำเข้าไปใน
ใน
โอ้ย
ใน
จะลงหอดเพียอ่อน
ก่อนลำ
ใต้ท้องน้อยแห่งดำตือ
โอ้ ย
เพราะว่ามันหอดเพียอ่อน
โอ้ยดำเพราะปานโคกมือผู้ลือน้องจังเหม็นดำอยากมีดต่ำเบิ้งเด้
ว่า ฮะ
แพ้ออกเบิ้งมองมันดำเอาสากมองมาต่ำวันดำดำให้หลงห้อง
อุ้ยมันสิห้องว่าล่ะ
ปืนลูกซองมายิงซ้ำ ผมยิงนัดเดียว
นัดเดียวก็ตายแล้ว
มันมีงาน ปืนลูกซองมายิงซ้ำ ต่ำพริกผงลงไปใส่ ให้มันแสบวันจังไร บีบบักนาวลงเสียพร้อมเอามาก่อยสมูกิน
อีจืนมากอยู่
อยากเข่าอยากน้ำ
คอยได้ยินแล้วแค่ว่าเมียแลนนั่งเขาว่าเมียเราเป็นอีหยังหรือฉิดชังมันน้อย มันบ่ถอยทองเนื้อ กูร้อนหนัง มันบ่ถือใจเมีย มันบ่ยาวมันบ่ใหญ่ ใจเอ้ยใจเจ้าสิเอาซ้ำใด หรือสิเอาซ้ำมา หรือสิเอาซ้ำสร้าง
โอโลซ่า
ให้นั่งน้อง
โอโลซ่าที่นวลดี
ให้นั่งน้องงับบ่รู้ อีเมียเอ้ย
ก็เลิกก็แล้ว
ก่อนรับจะได้มาคือกับ
แล้วไปยังไงผู้ใหม่มันเป็นจังซี่แหละ
เออ
ไอ้กำพลอย
เอามันจบแล้วอยู่
ตั้งบอกบวชเด้อ
โอ้มันตั้งกองบวช
เออเอาบวช
ท้องไข่สิไปบอกพี่บอกน้องมือนั่นมือสันวันดีโดยเฉพาะวันที่5 เฮามาพอกันตะเวียนตะเวนเด้อ
ช่วงบ่าย